อะไรไหม ทำอะไร อย่าไปปีนลูกเดี๋ยวตกป้าป้ากลับไปนอน นะไปนอนอ่ะนะปีนต้นไม้อีก ไปไปไปลูกไปนอนไปหนูจะปีนไปไหนคะ อ่ะโดด เดี๋ยวหล่นลูกไม่ต้องโดดไม่ต้องโดด เดี๋ยวหล่นตุ๊บลงมาพุงขาดแม่ไม่พาไปเย็บนะ อะ ไปนอนดีกว่าปะ เว้ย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 มากวนตีนอีก เฮ้ยมากวนตีนอีก ไป นี่เหมียวไหม ไปนอนยัง ไม่ต้องไปปีนกำแพงลูกเราไม่ใช่แมวกำแพง เราเป็นแมวมีบ้านมีแม่ลูกปะ อะ อันบอกหนูอยากชมต้นไม้แม่ มาเร็ว <laughs> เว้ยไล่อะ เว้ยไล่เว้ยไล่พี่เหมียววิ่งหางจุกตูดไปเลยหนุน ไป อ่ะแม่ไปนะ ไปนอนแล้วนะคะไปนอนแล้วนะเกือ ไปพี่เหมียว ไปเข้าห้อง ไปไหนอีก มาเร็วๆเข้าห้องนอน มาเร็ว ลงไปกระบาดน้องทำไมเนี่ย อะ ลงไปกระบาดน้องทำไม อืม <laughs> อันนี้อันนี้อัน ไหน เด็กผีจะไปแว้นเนี่ย เด็กผีจะไปแว้นเนี่ย <coughs> อันน่ะ ให้ รถเขาลูกอย่าแทะรถเขา โอ๊ย แทะรถเขาทำไม นั่นตีเลยแทะรถเขาทำไม ไม่เอาไม่เอา แทะรถเขาทำไมเอา ไม่เอา แทะรถเขาทำไมไม่เอาลูกไม่เอา ไม่เอานะ ไม่เอานะนั่งเฉยๆนะเข้าใจไหม โอ้ตายลูกสาวแม่ทำไมนอนอย่างนี้ ลูกสาวแม่ทำไมนอนอย่างนี้ อืม ทำไมลูกสาวแม่นอนอย่างนี้ <laughs> นอนอย่างนี้นอนอย่างนี้โอ้ยจับมือจับมือ โอ้ยจับมือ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  ทำไมลูกสาวแม่นอนอย่างนี้ฮะ <laughs> มักนุชอย่ากวน นุชอย่ากวนทำไมลูกสาวน้อยนอนอย่างนี้อ่ะอุ้ยนอนปากคว่ำเลย นอนปากคว่ำเลย วันเด็กผีนอนปากคว่ำเลย